โมจิพนมมือลูก
นิทานลุกขึ้นยืน
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวะ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวดตามหนังสือ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุวันทา คุณบิดามารดา กราบ สาธุวันทา คุณครูบาอาจารย์ กราบ เตรียมตัวแผ่